ไอศครีมเค้ก ไอศครีมมะม่วง แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
โมจิช็อกโกแลต
อ๋อโมจิช็อกโกแลตแล้วก็มีไอศครีมอยู่ข้างในนะคะ
คิดถึงตำบักหุ่งบอ
น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ นี่อร่อย
โอ้โหจิ้มกันเต็มเลย
อร่อยมาก ไอศครีมโมจิ โอ้มีหลายรสเลยนะคะมีช็อกโกแลตมีอะไรบ้างเนี่ย หลายรสเลยอร่อยมากๆค่ะ เขาให้ไม้มาแบบนี้นะมันตักไม่ได้ จิ้มได้ไหมลองสิ มันจิ้มไม่ขึ้น
เฮ้ยยัง
สรุปแล้วต้องใช้มือ
โมจิไอศครีมหรือไอศครีมโมจิอร่อยมากๆเลยค่ะ
ข้างนอกเนื้อจะเป็นโมจินะคะแต่ว่าไส้เป็นไอศครีม
ไอศครีมโมจิมีหลายรสชาตินะคะจะมีวานิลาช็อกโกแลต มีรสมะม่วงรส หลายรสค่ะอร่อยมากๆนี่ค่ะ สุดยอดทุกรสชาติเลยนะคะทานแล้วจะติดใจค่ะทานฉลุยจริงๆค่ะ
เมื่อกี้มันเป็นเปลือกนอกเป็นโมจินะคะแต่อันนี้มันเป็นเนื้อมัสเมโล่นะคะแล้วข้างในเป็นไอศครีม
รสชาติของมันก็เป็นหนุบๆของมัสเมลโล่นะคะแล้วก็เนื้อไอศครีมอร่อยมากๆค่ะ พวกเราไปทานบุฟเฟ่เนตกิวค่ะที่เนตกิวนะคะอร่อยทุกอย่างค่ะหลังอาหารเขาก็จะมีไอศกรีมเค้กแล้วก็ไอศกรีมมะม่วงแล้วก็โมจิมีไส้ไอศกรีมนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อโมจิข้างนอก ไส้เป็นไอศครีมอร่อย อร่อยมาก